กิดอะไรขึ้นอยู่หลังเวทีเสียงวิหคพี่น้องคะทำไมคนถึงมาลุมล้อมกันเป็นกลุ่มเยอะขนาดนี้ พี่น้องคะโอ้โห พอเฮานะคะได้เห็นก็รู้สึกว่าตกใจมากๆ คนเขารุมอะไรกันอยู่หลังเวทีเสียงวิหคทำไมเป็นวงใหญ่ขนาดนี้ พี่น้องคะโอ้ย เงือดบ่พี่น้องคะในแต่ละวันแต่ละโชว์ที่ไปที่ไหนทำไมมีคนรักคนเมตตา มีคนเอ็นดูอีหลาขนาดนี้พี่น้องคะโอ้ยพี่น้องเนี่ยล่าสุดเมื่อคืนนะคะ เพื่อนได้ทายลงกันเนาะทางกลุ่มอ้ายสุกุณาพรนั่นแหละ กลุ่มรักน้องอายเนาะได้ทายลงวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงต่างเฮต่างแบบ มาลุมล้อมเด็กคนนี้คนเดียว โอ้พี่น้อง ใครๆเห็นก็ตกใจแบบว่าแบบน้องก็นั่งอยู่เนาะแล้วแบบแต่ละคนเพิ่นมาลุมนะพี่น้องคะมาลุมถ่ายรูปนำนี่แหละก็คือว่าเป็นแบบว่าโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยเนาะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาอาอายสกุณาพรนั่นเองค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือ มีแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นได้แคปมาจากเป็นคลิปวิดีโอแล้วพี่น้องเนาะเนี่ย โอ้โห ดูหลังเวทีเขามีหยังกันเพิ่นว่าพี่น้องคะที่แท้ก็คือมาถ่าถ่ายรูปกับอาอายสกุณาพรพี่น้องคะมาเบิงซอยกันแหน่มาเบิงซอยกันแหน่คิดว่าจังใดกับสำหรับเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคิดยังไงกับเด็กคนนี้ที่แบบว่ามีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูขนาดนี้ เนี่ย เด็กแค่วัย 11 ปีแต่มีคนที่รัก มีคนที่ support มีคนที่ห่วงใย มีคนที่ เป็น FC แบบ ทุกเพศทุกวัยมาก หน้าหลายตาจริงๆสำหรับเด็กคนนี้เนี่ยพี่น้องคะรูปแต่ละรูปคือแบบโอ้ยเนี่ย โอ้โห พี่น้องคะเบิงถึงความน่ารักของอาอายสกุณาพรเนี่ย แล้วดูแฟนคลับนะ แฟนคลับแต่ละคนนะดูอายุรุ่นเดียวกันคักๆเลย ทั้งผู้แสผู้สาวทั้งผู้บ่าวพี่น้องคะถึงความน่ารักคุณนะโอ้ย ทุกรุ่นทุกวัยเนี่ย พี่น้องคะเบิ่งติล่ะ เนี่ย น่ารักมาก แล้วคือเห็นครั้งแรกเนาะยังไม่ได้อ่านแคปชั่น เห็นครั้งแรกคือแบบ เอ้า เกิดอะไรกันทำไมคนถึงมาลุมถ่ายอาอายทำไมคนถึงมาลุม กันอยู่บนเวทีเสียงหกเยอะขนาดนี้พี่น้องคะเนี่ย ก็ได้มาเห็นว่าโอ้ เพิ่นมาลุมถ่ายรูปกับอายสกุณาพรว่าวันนั้นน่ะน้องก็คือนั่งอยู่เก้าอี้พี่น้องคะไม่ได้ยืนแล้วก็บ่ได้ต่อแถวเป็นระเบียบนะพี่น้องคะคือแบบเพิ่นต่อแถวอยู่แต่ว่าแบบเหมือนกับ feel น้องนั่งถ่ายด้วยอาจจะยืนนานหรือเปล่าแล้วมานั่งลงเนาะแล้วคือแฟนคลับ แต่ละคนมาถ่ายกระเทิงไห้ติปไห้นั่นไห้นี่แน่นี่ค่ะพี่น้องคะกระเป๋าสวยๆเนี่ยจากแม่แฟนคลับเนี่ยพี่น้องคะเบิ่งติล่ะ ถึงความน่ารักความที่เพิ่น support เนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วน่ารักมาก แฟนคลับเพิ่นแคปมาให้เบิ่งนะพี่น้องคะถึงแบบว่าโอ้โห สุดๆสำหรับเด็กคนนี้ พูดยังไงก็คือแบบ พูดเว้าถึงเรื่องน้องก็คือ พูดยังไงก็พูดไม่หมดพี่น้องคะเพราะว่าความน่ารักความแบบว่า ยังไงล่ะพี่น้องคะ มีคนรักคนหลงอีหลาหลายขนาดนี้รู้สึกว่าดีใจรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ ที่เฮาติดตามอีหลามาตั้งแต่โดนๆนะพี่น้องเนาะตั้งแต่ช่วงที่น้องใหม่ๆจนมาฮอดซุมื้อนี้แล้วมีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดู คนให้การตอบรับให้การสนใจในตัวน้องเยอะมากๆ เรียกได้ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ถึงเรื่องราวต่างๆเนาะพี่น้องเนาะในโตอาอายสกุณาพรนั่นล่ะแล้วคือเนี่ยเดี๋ยวมาเปิดคอมเมนต์สำหรับที่แฟนคลับแต่ละคนนะคะเพิ่นได้ออกมาคอมเมนต์ถึงอายสกุณาพรในรูปนี้ที่มีแฟนคลับมาลุมอยู่หลังฮ้านพี่น้องคะเนี่ยแล้วคนก็ว่ามีแต่คนรักคนหลงเจ้าหญิงน้อยอาอายสกุณาพรลูกพ่อจ๋ากันทั้งนั้นเพราะสันพี่น้องคะ หลงกันทั้งเมืองแล้วค่ะเขาเจ้าว่าโอ้ยปังปังยิ่งขึ้นไปค่ะซุปตาตัวน้อย เก่งมากค่ะอีหลา คนน่ารักทำใจเด้อจ้าเพิ่นว่านี่ค่ะป๊าด แล้วคนก็ว่าขอโทษนะคะ เก้าอี้อีหลาสูงมากหน่อย แม่แม่ไม่ก้มลงถ่ายรูป รูปออกมาเลยไม่ค่อยสวยค่ะนี่ค่ะ แล้วคนก็ว่าเนาะป๊าดอาอายจะเป็นลมนะลูกนี่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ เนี่ยค่ะ เพราะว่าน้องก็นั่งเนาะเนี่ย แล้วก็แม่แม่เพิ่นกานั่งลงท้ายกับน้อง รูปก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่บางคนก็ว่าเนาะแต่ว่าถ้าแบบถ่ายดีๆก็สวยนะคะเนี่ย พี่น้องคะออนซ่อน ออนซ่อนในรูปนี้แห้ง น่ารักมากอาอายสกุณาพรแล้วคือ ไปโชว์อยู่ไซก็ตามพี่น้องค่ะ FC มาให้กำลังใจหลายแห่งทั่วหนาแห่งพี่น้องค่ะ FC คือแบบเพิ่นก็ support อีหลาเนาะและก็หลายๆอย่าง ไม่ว่าวันนี้นะอายแบบอยากกินอันนี้นะ FC ขั้นก็แบบอู้วันนี้อายอยากกินนี้ซื้อไปเซอร์ไพรส์น้องดีกว่า ซื้อไปให้น้องอยู่หน้าเวทีดีกว่าเนี่ยพี่น้องคะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักความแบบน่ารักพี่น้องคะโอ้ย คุณนะ อายสกุณาพร เยอะมากๆพี่น้องคะแล้ว เป็นกลุ่มน้องเนาะแต่ละกลุ่มคือแบบการเคลื่อนไหวการแชร์น่ะ ดีมาก ทุกคนแชร์ทุกคนให้การตอบรับทุกคนแบบเหมือนกับว่าวันนี้กลุ่มอาอายตากลมพ่อจ๋าหน้ามนวันนี้ไม่เงียบเลย ไม่มีวันไหนที่ไม่แบบ ไม่มีวันไหนที่เงียบแบบเงียบมีซีรีคือแบบแต่ละวันคือแบบ ยังไงล่ะบูมตลอด คนให้การสนใจตลอด ไม่ว่าจะเป็นใครที่แชร์อะไรออกมานะคะ พี่น้องคะก็คือน่ารักมาก จริงๆ โอ้โห อันนี้ก็เป็นเนี่ยพี่น้องคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่แบบว่าลุงคอนวอยเนี่ยค่ะ ความน่ารักของเด็กน้อยคนนี้มันแบบมันมากมายจริงๆพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นความน่ารักความแบบว่า มีความห่วงใย เมตตากรุณาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นลุงคอนวอยพี่น้องคะเพิ่นปวดขาเจ็บขาเนาะ อายสกุณาพรก็เอายาไปให้นี่แหละค่ะพี่น้องคะไม่ว่าใครจะบอกน้องหรือน้องทำเองก็ถือว่าที่สุดที่เด็กคนนี้ได้ไปทำได้ไปแสดงออกได้ไปเนี่ยแสดงความห่วงใยเนาะก็คือจังหละเข้าว่าเลยพี่น้องคะลูกสาวหัวหน้าวงนี่แหละ คนที่จะจ่ายเงินต่อไปที่บอสหนูบอกนี่แหละ คนอาอายสกุณาพรเลยจ่ายเงินเจ้าต่อไปเออนี่ค่ะพี่น้อง เป็นภาพที่น่ารักมาก ๆ เลยเนาะโอ้โห ลุงคอนวอยปวดขากินยาละนะคะ ลุงจะได้หายปวดนี่ค่ะ โอ้โห แล้วคนก็ว่าน้องดูแลทุกคนที่เจ็บป่วยน้ำใจงามคัก แล้วคนก็ว่าอีหลาน้ำใจงามคักอายสกุณาพรนี่ค่ะ เนี่ย โอ้ยพี่น้องคะรู้สึกตกหลุมรักเด็กคนนี้มาก ๆ เรื่องมารยาทก็ดีนะพี่น้องคะทราบไปพอลองแต่ละเทือเนาะเรื่องมารยาทก็คือ number one นะมารยาทน่ะ number one ที่หนึ่งก็คือจังหวะแหละน้องก็มีการพัฒนาการเรียนรู้ไปในตัวเองอยู่เรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การโชว์การพูดการแสดงออกการอะไรต่างๆ ก็คือเหมือนกับในตัวน้องนะคะน้องเนาะพัฒนาการไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่าหยุดที่จะพัฒนาการแล้วก็แม่ลางคนเนาะบอกว่าอย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วนะลูกลางคนกบาลเนี่ยให้เราอยู่แบบกลางๆไว้อีหลาพัฒนาการไปเรื่อยๆ อย่าพึ่งเต็มแก้วไปก่อนนะคะ พี่น้องเนี่ยก็ถือว่าแฟนคลับเพิ่นกับยังไงล่ะเพิ่นกับห่วงใยในโตน้องนะคะ พี่น้องคะนี่แหละมื้อนี้ก็มีเรื่องราวที่แบบว่า โอ้โห คนไปลุมอะไรอยู่หลังฮ้านเสียงวิหค ลุมเป็นวงใหญ่เลยนะคะ ใครเห็นต่างก็แบบต้องรีบมาดูต้องมาดูนะว่าเขาลุมอะไรกันเนี่ยค่ะ ที่แท้ก็คือนี่แหละลุมความน่ารัก ออบล้อมรอบล้อมเนาะด้วยความน่ารักของอายสกุณาพรแล้วก็ FC นี้ค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็มีข่าวน่ารักกับพี่สามียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอมพลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวข่าวครั้งหน้าค่ะสำหรับอายสกุณาพรแล้วก็สำหรับเสียงวิหคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ